กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ สำหรับมื้อนี้ทั้งช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อพี่น้องครับก่อนที่ไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทั้งช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงสายๆก่อนเที่ยงเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพ่อพี่น้องของเฮาเช่นเคยนะครับและก่อนที่ไปรับฟังข่าวสารดีๆนะครับสำหรับพ่อพี่น้องนะครับที่เพิ่งจะเข้ามารับชมข่าวสารจากทางช่องของเฮานะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนนะครับมอบโทรศัพท์มือถือนะครับมาให้เป็นจำนวน10เครื่องเพื่อเอามาให้แก่พ่อพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมข่าวสารจากทางช่องของเฮาและได้มีการกดไลค์กดติดตามหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งช่องของเฮานะครับก็จะมีการแจกโทรศัพท์มือถือนะครับให้แก่พ่อพี่น้องต่อเมื่อช่องของเฮานะครับมียอดผู้ติดตามนะครับครบจำนวน 500,000 คนนะครับและหลังจากที่มียอดผู้ติดตามครบจำนวน 500,000 คนแล้วนะครับช่องของเฮาก็จะมีการสุ่มตรวจนะครับหารายชื่อผู้ที่จะโชคดีนะครับที่จะได้รับโทรศัพท์มือถือเอาไปไว้ใช้งานนะครับไปไว้ใช้เล่นไลน์เล่น Facebook เอาไว้ดูข่าวดีๆนะครับจากทางช่องทาง YouTube หรือว่าเอาไว้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาต่างๆนะครับที่ทางรัฐบาลลุงตู่จะมีการออกมาตรการดีๆออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าวหลายใหญ่ห้างครับเพื่อพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เรามารับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ
สัปดาห์นี้มีความคืบหน้าสำคัญนะครับทั้งเรื่องโครงการเยียวยาของรัฐบาลแล้วก็เรื่องของการลงทุนในพื้นที่ EEC แล้วก็มีมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญเริ่มต้นด้วยการติดตามความคืบหน้าของโครงการเยียวยาของรัฐบาลนะครับซึ่งก็มีโครงการม.33 เรารักกันสำหรับผู้ประกันตนม.33 พรุ่งนี้นะครับวันที่7มีนาคมจะเป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com เพื่อที่จะรับวงเงินเยียวยาคนละ 4,000 บาทจากนี้ก็จะได้มีการตรวจสอบข้อมูลช่วงวันที่8ถึง14มีนาคมแล้วก็จะเริ่มโอนวงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังงวดแรก 1,000 บาทได้ในวันที่22มีนาคมนี้ครับ สำหรับผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านนะครับสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ในวันที่15ถึง28มีนาคม2564นี้ครับ ส่วนโครงการเราชนะตอนนี้ก็ได้มีการโอนเงินครั้งแรก 4,000 บาทตั้งแต่เมื่อวานนี้ให้กับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษแล้วที่ลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ 15-22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งทุกท่านสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะครับที่ท่านใช้ลงทะเบียนผ่านร้านธงฟ้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินร้านค้าคนละครึ่งร้านค้าและก็ผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะมากกว่า 1.1 ล้านกิจการเลยตอนนี้แล้วก็สามารถที่จะใช้จ่ายได้ถึง 31 พฤษภาคมนี้เลย ในส่วนกลุ่มที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคมจะได้รับเงิน 6,000 บาทในวันที่ 19 มีนาคมแล้วก็อีก 1,000 บาทนะครับในวันที่ 26 มีนาคมตอนนี้นะครับมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะเกิน 30 ล้านคนแล้วมีการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยไปแล้วกว่า 72,000 ล้านบาทซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดต้องการที่จะตรวจสอบสิทธิ์ของโครงการเราชนะสามารถทำได้ที่เว็บไซต์ www.raochana.com ครับช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเป็นประธานการประชุมบอร์ด EEC เพื่อที่จะติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานโดยมีโครงการที่สำคัญเป็นเรื่องของการเสริมโอกาสทางเศรษฐกิจของประเทศได้แก่โครงการ EFC Eastern Fruit Corridor เป็นการขับเคลื่อนห้องเย็นทันสมัยสำหรับการเก็บอาหารทะเลแล้วก็ผลไม้นะครับทำให้รักษาคุณภาพของอาหารทะเลแล้วก็ผลไม้สามารถทำให้ส่งขายได้ตลอดทั้งปีเลยสร้างรายได้ที่ดีต่อเนื่องให้กับเกษตรกร มีเรื่องของแผนพัฒนาภาคเกษตรเกิดระบบเกษตรอัจฉริยะเรียกว่า Precision Farming เป็นการสนับสนุนการใช้ดิจิทัลเพื่อดูแลสุขภาพชุมชน จะมีการส่งเสริมเรื่องของการสตาร์ทอัพทำแอปพลิเคชันด้านหุ่นยนต์แล้วก็ automation ต่างๆเป็นต้นนอกจากนั้นนะครับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังมีการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าด้วยซึ่งท่านนายกก็ได้ย้ำให้กับหัวหน้าส่วนราชการนะครับจะต้องปฏิบัติงานบนความถูกต้องยึดหลัก Good Governance มีความสุจริตโปร่งใสแล้วก็อยู่บนความถูกต้องตามกฎหมายเน้นบูรณาการการทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ระดับพื้นที่แล้วก็ระดับท้องถิ่นทั้งนี้ก็เพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ต้องมีการรับฟังความต้องการของประชาชนในระดับพื้นที่ขึ้นมาด้วยเช่น Top Down แล้วก็ Bottom Up นะครับเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง แล้วก็จะมีการประชุมที่ผ่านมาที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการบูรณาการนโยบายพัฒนาภาคและคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการด้วยซึ่งท่านนายกประยุทธ์เองก็ได้มอบแนวทางการพัฒนาเน้นเรื่องของการทำงานแบบบูรณาการเช่นเดียวกันในเรื่องของ Top Down และ Bottom Up นะครับซึ่งเชื่อมโยงความต้องการของประชาชนในพื้นที่เช่นเดียวกันขับเคลื่อนประเทศให้เข้มแข็งในระดับพื้นที่ทั้ง6ภาคแบ่งเป็น18กลุ่มจังหวัดครอบคลุม76จังหวัดทั่วประเทศซึ่งก็มีในส่วนของงบประมาณประจำปี 2565 ด้วยซึ่งมีโครงการทั้งสิ้นกว่า 1,700 โครงการวงเงินกว่า 40,000 ล้านบาทในการที่นำเสนอในที่ประชุม จากนั้นนะครับท่านนายกประยุทธ์เองก็นำทีมประเทศไทยนะครับบูรณาการ 12 กระทรวงดูแลช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเชิงรุกโดยมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่าเรียกว่า MOU โครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนระหว่าง 12 กระทรวง 1 หน่วยงานเพื่อที่จะบูรณาการความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในรายครัวเรือนให้ครอบคลุมแบบองค์รวมสำหรับสาระสำคัญก็จะเป็นเรื่องของลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนในประเทศรวมถึงการพัฒนาคนทุกช่วงวัยเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขได้รับผลประโยชน์จากการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ สำหรับมติคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางครม.ได้อนุมัติเงินจำนวน 6,387 ล้านบาททั้งนี้ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของการรวมไทยสร้างชาติร่วมกันเดินหน้าประเทศไทยแล้วกลับมาพบกับรัฐบาลเล่าเรื่องกับนารีสโมสรกับผมอนุชาบุรพชัยศรีและทีมโฆษกรัฐบาลได้ใหม่สวัสดีครับ